สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำที่เก็บด้ายเย็บผ้านะครับ จากขวดน้ำอัดลมเรานะครับ ก็เป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการ วัด ด้ายของเราครับว่า เขาสูงเขายาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราตัดออกมานะครับ ก็จะตัดส่วน ตรงกลางนี้ทิ้งไปนะครับ เราก็จะใช้แค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำ ด้ายเรานะครับมาใส่นะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับ เจาะรูนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ ดึงด้ายออกมา จากรูนะครับ จะได้เราไม่ต้องไปหลุดลุ่ยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาฝานะครับครอบ แล้วก็ใช้ เทปกาวนะครับ ติด นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ที่เก็บด้ายเรานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับ นี่ครับเวลาใช้นะครับ เราก็ดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ตัดนะครับ ใช้งานดึงออกมานะครับ นี่ครับ ก็ เป็นวิธีการนะครับที่เก็บด้ายนะครับ ไม่ต้อง ทำให้ด้ายเราพันกันนะครับ ถ้าเราเลิกใช้งานนะครับ เราก็ทำลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ครับ เก็บแบบนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่แม่บ้านนะครับ ที่มีด้ายนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราตัดขวดนะครับง่ายๆครับเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ เอามาทำที่เก็บด้ายเราได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ